ทุกคนปื้มอยู่ไหนปื้มอยู่ไหน
เพิ่งอยู่ในห้องแพ็คของค่ะทำเองได้มาอยู่ค่ะ
ASMR
ใช่ค่ะ
เพิ่ม
ห้ามเลยห้าม ไปค่ะเขาถ่ายงานอยู่เขาไม่ให้เข้าไปค่ะ จะเอาอะไรคะเอาอะไรคะ
คนในเน็ตบอกว่าอยากให้บ้านเราอ่ะทานขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
อ๋อ
โวยวายอะไรกันคะ เสียงดังเชียวเป็นอะไร
ฉันอยากให้เธอทำอาหารเหนือบ้าง
อยากกินจริงปะเนี่ย
เจ๋งพวกคุณไปซื้อของมาทำเลย เมนูเนี้ยผมไปไม่อั้น
เย้ไปเลยไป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 ตลาดตลาด
ถึงตลาดแล้วค่ะ พาไปหมอกมาซื้อของทำขนมจีนน้ำเงี้ยวที่พี่แมนแนะนำ
ซื้อขนมจีนครับ
เอาดอกงิ้วพริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงส้มค่ะ เอากระดูกหมูครึ่งโลค่ะ แล้วก็หมูบดครึ่งโลค่ะ ได้ของครบแล้วกลับไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันค่ะ เริ่มจากผัดพริกแกงค่ะ เนี่ยทุกคนเราจะเอาพริกแกงไปผัดกับหมูสับก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ดูสูตรมาแล้วทำได้แน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่หม้อที่เราต้มกระดูกหมูกับดอกงิ้วไว้นะคะ นี่น่ากินแล้วทุกคนพอมันเข้ากันแล้วเราจะใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเอากี่บาทคะ
ของพี่จัดมาเลยพิเศษค่ะ
พี่เมย์ตามพี่แมนให้หน่อยค่ะ
คุณพึ่งคะคุณไปปันเต็นค่ะ
ไปเต้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่แมนค่ะ ของปื้มเอาสิบบาทพอค่ะ ไม่กินเยอะเป็นคนกินน้อย มาค่ะ
อืม
ไม่ค่อยกินเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงทุกคน
อร่อยจริงค่ะ
ใครมีเมนูภาคเหนืออีกคอมเมนต์แนะนำปื้มหน่อยนะคะ ไปกินก่อนนะ